ปิยญฺจ อนฺนปานมฺหิ ในเวลามีข้าวน้ำ ย่อมต้องการคนที่รัก คนที่มีความรักความผูกพันกัน เช่น พ่อแม่กับลูก พี่น้อง คนในครอบครัว ญาติสนิท เพื่อนรัก คนที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา ทำอะไรก็ย่อมคิดถึงกันเป็นธรรมดา ความรักความผูกพันที่มีทำให้บุคคลเหล่านั้น มีความห่วงใยให้กันและกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ ในเวลามีอยู่มีกิน มีความสุขสบาย คนที่เราจะคิดถึงเป็นลำดับแรก คงหนีไม่พ้นคนที่มีความรักให้กันดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นแน่ เพราะเคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา เคยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆร่วมกันมา ในคราวที่มีความสุข มีอยู่มีกิน ย่อมจะอยากให้คนที่เรารักมีความสุขไปกับเรา อยู่ข้างๆเรา อีกนัยยะหนึ่งก็คือ เมื่อเวลาที่เรามีอยู่มีกิน มีความสุขสบาย อย่าลืมคนที่ให้ความรักกับเรา เช่น พ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่รักเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา อย่าทอดทิ้งคนเหล่านั้นเมื่อตนเองมีความสุขสบาย ให้คิดถึงคนเหล่านั้น และช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์อย่างเต็มกำลัง